สวัสดีสบายดีเนาะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวมุมเดิมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะก็จะเห็นข่าวตามสื่อสังคมออนไลน์เนาะพี่น้องก็จะมีการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายที่สามเหลี่ยมคำนั่นเองเนาะคือมีคนโพสต์ว่าณปัจจุบันนี้ตอนนี้คือแบบว่าตึก หลายตึกเหมือนตึกร้างเลยแทบจะบ่มีใครอยู่แบบว่า เพราะว่ามีการกวาดล้างแล้วก็ จับกลุ่มหรือว่า พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันไหนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นคนจีนคนที่มาทำงานในนั้นเนาะพวกตอบแชทอิหยังต่างๆนะหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายต่างๆทุกคนก็ฮู้แล้วว่า สามเหลี่ยมคำนี้เป็นแบบว่าตามที่เห็นออกข่าวเนาะคือศูนย์รวมสิ่งผิดกฎหมายบ่ว่าจะเป็นค้าประเวณีค้ามนุษย์ยาเสพติด การพนัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์อิหยังต่างๆเนาะตามที่เห็นออกข่าวนั่นนะพี่น้องก็คือณปัจจุบันนี้ก็มีการกวาดล้างกันแบบว่าเอาจริงเอาจังเนาะพี่น้อง เนาะอยากให้แบบว่าชาวจีนหรือว่าพวกที่เขาไปตอบแชททำงานตอบแชทในสามเหลี่ยมทองคำนั่นก็คือถูกจับกุมเป็นจำนวนหลวงหลายเนี่ยบางคนบอกว่า ต่อไปนี่สามเหลี่ยมทองคำนี่กลัวจะกลายเป็นเมืองร้างจังเลยเพราะว่าแทบณปัจจุบันนี้ตามตึกแทบจะไม่มีคนอยู่เลยเพราะว่ามันเงียบสนิทเนาะเพราะว่าไม่มีคนนั่นเอง เนาะพี่น้องเนาะก็จะบ่พรจะนำคลิป ที่เจ้าหน้าที่ไปทำการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เนาะมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นการจับกลุ่มเนาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ชาวจีนก็จะมีการร่วมมือกับตำรวจลาวตำรวจจีนเนาะตามที่เห็นในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ คือว่าเยอะเลยเยอะเลย
2282 นั่นเรามาแล่นรถใหม่ให้เรา คนทางไสยะ
โอ้โห จัดเต็มเลย
Chuẩn bị được về Việt Nam.
เยอะเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาใส่คนสาม
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
Đây là toàn bộ sổ ghi chép của tất cả các đối tượng khi vào nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thì các đối tượng được training và được dạy cái cách để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
อันนี้อันนึง
นี่ไงมีทั้งยาเสพติดด้วย โหโทรศัพท์เยอะมาก
Xong rồi, xong.
โอ้โห เพียบเลยทุกคนเพียบเลย
Anh Long ơi.
แล้วพี่น้องบ่พอกันนำคลิปวิดีโอมาให้เบิ่งการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สามเหลี่ยมคำนี่เองถือว่าได้สร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยบ่พอสิว่ามีแต่คนทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะก็คือสูญเสียเงินเฮ็ดให้
เยอะมากๆเนาะทุกคนเนาะ
แบบว่าตามที่เห็นข่าวคือจนต้องจบชีวิตนั่นเองเนาะพี่น้องโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนั่นเองถือว่าการกวาดล้างนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะได้ช่วยเหลือ คนที่บ่ฮู้หยังที่โดนหลอกให้โอนเงินนี่แหละเนาะรวมทั้งบ่พรเบิ่งหนึ่งก็จะเห็นดาราเนาะที่แม่ถูกหลอกไปตั้ง1 ล้านบาทนั่นแหละมันสร้างความ เสียใจสร้างความทุกข์เดือดร้อนใจให้แก่ผู้ที่ถูกหลอกนั่นเองเนาะ ถือว่าเป็นอิหยังที่ดีหลายเนาะที่ได้มีการกวาดล้าง พวกคนจำนวนนี้นั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่สามเหลี่ยมทองคำเนาะพี่น้องจนบางคนว่าต่อไปนี่ย้านกลายเป็นเมืองร้าง ย้านจะมีแต่ตึกร้างที่ไม่มีคนอยู่เนาะเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองเนาะเพราะว่าตึกก็จะเห็นตึกมีแต่ตึกใหญ่ๆตึกสวยๆเนาะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษส่วนมากก็จะมีแต่คนจีนที่ไปอยู่เนาะก็อาจจะมาทำงานที่ตอบแชทอิหยังต่างๆในที่จริง สามเหลี่ยมคำก็บ่ได้มีงานอิหยังเด้พี่น้อง หรือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจก็บ่ได้มันมีโรงจักรโรงงานก็บ่ได้มีเนาะมันก็แค่เป็นเขตที่อยู่อาศัยเท่านั้นที่มีคนจีนมาอยู่แล้วก็จะมีคนลาวไปทำงาน ค้าขายอิหยังต่างๆเนาะก็ว่าไปเนาะทุกคนก็ว่าหลายคนก็บอกว่านั่นมันคือศูนย์รวมของสิ่งผิดกฎหมายบ่ว่าจะเป็นยาเสพติดการค้าประเวณีการค้ามนุษย์ การพนันหรือว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อิหยังต่างๆคือมันจะเป็นส่วนรวมอยู่ในนั้นเลยเนาะที่มีข่าวสื่อทั่วโลกออกมาตีข่าวนั่นแหละแต่ก็มีอันไหนออกมาปฏิเสธว่ามันบ่เป็นแบบนั้นแต่มาเจอสถานการณ์แบบนี้คือก็ นั่นแหละ ก็จะมีคนลาวหลายๆคนก็ไปตอบแชทนะถ้าคนใดที่ไร้ภาษานี่เงินเดือนจะสูงมากเนาะอย่างจะเห็นคนคนหนึ่งที่หลวงพระบางที่รู้จักกันเนี่ยนะเขาได้ภาษาจีนไปตอบรายเดือนละ50,000 บาทถือว่าเยอะมากๆนะพี่น้องนะนั่นแหละค่าตอบแทนมันสูงมากนั่นเองเนาะเมื่อเจอการกวาดล้างแบบนี้ ก็จะกลัวแบบว่าจะไม่มีคนมาอยู่เนาะแล้วจะกลายเป็นตึกร้างบางตึกอะแทบจะบ่มีคนอยู่หรือว่าปิดสนิทหรือว่าเงียบสนิทมีแต่ตึกทั้งตึกนั่นเองเหมือนกลัวมันจะกลายเป็นเมืองร้างนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหลายที่ได้มีการกวาดล้างแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของ ประชาชนนั่นเองเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี